ยังคงอยู่บริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชาและก็ประเทศไทยของเรานะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามมาตรการนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะ ทางด้านของกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เรียกประชุมค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินในการเตรียมรับมือนะคะ ความตึงเครียดสถานการณ์จากประเทศไทยและก็กัมพูชา เพื่อเตรียมหารือมาตรการในการรองรับการค้าขายบริเวณชายแดนดังกล่าว โดยย้ำนะคะว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์สำหรับสถานการณ์ความรุนแรงค่ะในบริเวณโซนตะวันออกกลาง มีการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ ตลาดทุนไทยนะคะ และก็มีมติค่ะให้ใช้ 2 มาตรการชั่วคราว ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายน 2568 เพื่อดูแลเสถียรภาพของตลาด สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุน ขณะที่ทางด้านของกระทรวงพลังงานค่ะ ก็ได้ประชุมเพื่อที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อเตรียมแผนในการรับมือด้านพลังงาน หลังจากมีการปิดช่องทางนะคะ ซึ่งส่งผลทั้งปริมาณน้ำมันสำรองนะคะ ที่ประเมินเบื้องต้น คงเหลือสามารถใช้ได้ 60 วัน หากสถานการณ์เนี่ยทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แล้วราคานะคะที่จะมีการปรับสูงขึ้น นั่นก็คือราคาในการผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ
ก็เขาเรียกช่องแคบเฮอร์มุส
อือฮึ
ช่องแคบนี้เป็นช่องทางการขนส่ง สินค้าทุกประเภทหนึ่งในนั้นหนึ่งในรายการนั้นก็คือพลังงาน
ทุกอย่าง
ผมใช้ขอความใช้ว่าพลังงานนะ
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นการ export ออกมาส่วนตะวันออกกลางเองก็อย่างที่ทราบข่าวกันครับ เรื่องของอิหร่านกับอิสราเอล พร้อมกันนี้ก็อาจจะมีประเทศมหาอำนาจอีกหลากหลายประเทศที่เข้ามา มีส่วนร่วมในความไม่สงบเหล่านี้